สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำไททัน สองพันสิบเก้า ตัวแคปตัวนี้นะครับมาใส่เป็น roll bar นะครับซีรีส์ เจ็ด ติดออกมาแล้วประมาณนี้เลยนะครับ ดูดำนะครับทั้งคันเลยบวกกับลูกค้านะครับติดฟิล์มดำไปด้วยนะครับ ติดออกมาแล้วเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับสีดำนะครับเหมือนของตัวรถเลยนะครับ ส่วนใครที่กลัวเรื่องกันน้ำนะครับเราใช้ทำซิลิโคนให้ตลอดแนวนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างๆนะครับหรือ แม้กระทั่งข้างหน้าตรงนี้นะครับเราเก็บให้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับจะทำให้น้ำไม่เข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ติดออกมาแบบนี้เลยข้างบนนะครับ สามารถใส่แหลกได้เลยนะครับขนาดหนึ่งเมตรหรือ หนึ่งจุดสอง เมตรได้เลยนะครับ ออกมาแบบนี้เลยนะครับ สวยมากๆครับเก็บงานนะครับตรงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวข้างหลังนะครับตัวของซีรีส์ เจ็ด นะครับข้างบนจะเป็นไล่ฝ้านะครับ แบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ข้างล่างนะครับตรงนี้มันจะเป็นขอบสแตนเลสนะครับซึ่งตัวของกระบะท้ายตรงนี้ของเขานะครับจะไม่เหมือนของตัวอื่นนะครับทำให้เขาติด ออกมาแล้วต้องมีสแตนเลสเพิ่มแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันบ้างนะครับว่ามีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับติดเป็นฟิล์มนะครับ ให้เน้นความดำนะครับเพื่อจะไม่เห็นของภายในนะครับลูกค้าคันนี้เอาไว้เป็น บรรทุกของนะครับแล้วก็บรรทุกคนในบางวันนะครับ แล้วก็มีตัวของเอ่อไฟ แอล อี ดี ข้างในแบบนี้เลยนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับตัวนี้ลูกค้าติดฟิล์ม ไปแล้วนะครับจะทำให้สร้างความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ บวกกับ ตรงมือปิดท้ายนะครับเขามีกุญแจไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ เดินทางบ่อยๆนะครับแนะนำว่าให้ล็อกได้เลยตัวนี้มีกุญแจให้สองดอกนะครับ แล้วก็มีไฟหรี่นะครับกับไฟท้ายสามจุดก็คือซ้ายขวานะครับ แล้วก็ข้างบนแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งที่มีแสงชัดๆกันบ้างครับ นะครับถ้าเป็นซีรีส์ เจ็ด นะครับตัวเขาเองจะมีโลโก้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับของ Carry Boy นะครับ มั่นใจได้ครับ Carry Boy เป็นหลังคาที่ดีนะครับเพราะว่ามันมีบริการหลังการขายเยอะอุปกรณ์ถ้าเราเสียนะครับเราเป็นตัวแทนของอุปกรณ์ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถ maintenance หรือซ่อมบำรุงได้นะครับในเวลาที่เราใช้นานๆไปแล้วนะครับ สำหรับแหลกนะครับเดี๋ยวผมลองปีนให้ดูนะครับ ติดออกมาแล้วนะครับอันนี้เมตรคูณเมตรนะครับจะได้แบบนี้เลยนะครับ คันนี้เอาไว้ขนของโดยเฉพาะเลยนะครับ สวยมากๆครับสีเนี่ยทำจากแล้ว เอ่อ ทู เค นะครับเน้นเอาจาก เอ่อตัวของรหัสสีของตัวรถนะครับ แบบนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับหรือเป็นตัวอย่างให้ดีๆให้ใครหลายๆคนนะครับที่กำลัง หาติดหลังคาอยู่นะครับ ลองสอบถามเขากันลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรเบอร์ ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในอีกครั้งครับ แบบนี้นะครับ ขอบคุณครับ